อ่าตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่บ้านของเชฟป๋อมกระทะร้อนนะคะเขาเป็นใครคะ
ไม่เคยดูเหรอ
เออ
รายการกันนี่ไงเชฟป้อมอ่ะ
เชฟป๋อม
เชฟป้อมกระทะเหล็กอ่ะ อันนี้เชฟป๋อมกระทะร้อน
เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อของไปให้เขาทำให้เรากิน เดี๋ยวเขาทำเมนูเดียว
ใช่เพื่อเพื่อเราจะวัดฝีมือของเชฟป๋อมไปด้วย
ใช่ว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่นะคะ
ว่าเขาได้มามิชลินมาเจ็ดดาวเนี่ย มันจะมีค่าแค่ไหน
เขามีแค่ห้าไม่ใช่เหรอ
แค่ป้อม อันนั้นแค่ป้อมไงอันนี้ป๋อม
อ๋อ
เอามีห้า
เออเออ
เขาจะผิดมาตลอดเลย
กินอะไรโจ้
กลัว
อืม
ไม่รู้อะ นิ้วคิดไม่ออกเลย
ว่ามึงอยากกินเหล้า
เฮ้ยเขาถอยเขาถอย
มึงอยากกินเหล้าป่ะโจ้
เอออยากกินเหล้า
มึงคิดว่ามึงติดเหล้าแล้ว
กูว่ากูติดแล้วกูว่ากูติดเหล้า
นี่ล้อเล่นนี่ล้อเล่นนี่ล้อเล่นอยู่ไอ้สารล้อเล่น ทำไมอ่ะ
เออติดมึง
ไม่ใช่เขาเนี่ยทำไม
ทำไมอีสัส ไม่รถมันติดหน่อยไงรีบมึงหยุดแต่ดิ
เออ เขาเหรอ
มันติดรถคันหน้าแน่
กูวนออกบ้างดีกว่าวะ เอ้ยหน้ารถกูหน้ารถกู ไอ้เหี้ย กูเข้าไปวนแล้ววะ
ได้
ได้
เราก็ถึงแล้วนะครับผมเรือนหยง
ก็ด่ากูแน่เลยกลับรถกันกลับ
อันนี้เราเข้ามาทำอะไรคะ
เราเข้า
รถไอ้เหี้ย
เรามาขับรถ
อยู่ไหนวะ
นู่นข้างหลังข้างหลัง
มาแล้วไปดิไปดิ
ไปแล้วต้องไปแล้ว อย่าด่ากูอย่าด่ากู
เข้าสู่ถนน สุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปดาวคะนอง ข้ามคลองแสนแสบไป
คลองแสนแสบอยู่แถวนี้เหรอ
เออ อยู่ติดกันมันชิดคลองเดียวกัน
อ๋อ ที่นั่งไปออกแม่น้ำโขงได้นะ
อืมอันนั้นแม่น้ำปิง
อีโจ้บนรถมึงมีข้าวด้วยเหรอ
รอแดกกับเชฟไอสัตว์นี่
เออเอาไปทิ้งด้วยนะ
เอามาแดกกับเชฟ
เฮ้ยไม่ ไม่อีมึงลองกินดูดิแมท
เอ้ยมันหลายวันแล้ว
เอาไม่แดกอ่ะขึ้นลาด้วยเหี้ยอืม
ที่
อี
ยา
อีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขา
อืม ผมไม่เคยเห็นข้าวเหนียวขึ้นลามาก่อนเลยอ่ะ
โจ้
อยู่โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาเอามาทิ้งไว้บนรถกูกูก็ไม่ได้เอาลง
อันนี้เป็น ข้าวเหนียวหมักนะ
อีสัตว์
ไม่หมักธรรมดาด้วย
หมักลาเหรอ
หมักหมมไอ้เหี้ย
เมนูง่ายๆครบห้าหมู่
จริงเหรอ
ผัก ผลไม้ โปรตีน แป้งและอีกหมู่หนึ่งอะไรวะ
ส้นตีน โรงแรมที่นุกกับพี่เก่งไปนอนบ่อย
พี่เก่งไม่เคยไปนอน
<laughs> ไปกับใครวะ
จะไม่ให้ด้วย ช่วงนั้นทอดกฐินนี่สัตว์ลูกค้าเยอะ
แต่กูเห็นเข้าไปทีเข้าไปยี่สิบสามสิบคน
อ๋อไม่นั้นไม่ค่อยมีตังค์
อ๋อ
ทอดพระป่า เวลาลูกค้าจ่ายตังค์อ่ะเนี่ยเอาตังค์เสียบไปแล้วก็ปักไว้ที่ต้นไม้เข้าผ่อนเข้าประตู เอาป้าสวัสดี
มึงรู้จักเหรอ
สนิทกัน
หนักนะมึงอะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ
อ่ะ แล้วหันไม่มีรถออกมา
มัน
เชฟเชฟอะไรนะ
แค่
เชฟป้อม
แค่หมู่บ้าน
เชฟป้อม
แค่หมู่บ้านก็แบบ สีทองอ่ะ
อ่าดูรถ
อ่า
ทองอลามแบบโหหมู่บ้านแบบ ย่านนี้แบบไม่มี
มินเนี่ยนโฮม
ประมาณรู้สึกหลังละประมาณ หกสิบหกล้านมั้ง
โอ้โหบ้านเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โหดูดีเหลืองอลามทางเข้านี่แบบโอ้โหให้ตายน้ำพุน้ำพุ เยี่ยน้ำพุ
ไอ้ตื่นเต้นไอ้
กูสงสารมึงจริงๆ
ไอ้กูไม่มีบัตรประชาชนอ่ะ
เล่นเล่น
แล้วไงต่อ
ตรงไป
ตรงไปไหนไอ้เหี้ย
ตรงไปเลยแล้วมึงก็เลี้ยว
ตรงนี้ไง
เออเลี้ยวดิเลี้ยวขวาดิ เลี้ยวดิ
ผม อ่ะ ให้ตายเถอะ
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวขวา
บ้านนี้
แล้วมึงก็ตรงไปแล้วมึงก็เลี้ยวซ้าย
ไอ้ตื่นเต้นไอ้ ไอ้มาบ้านเพื่อน
บ้าน
กูสงสารมึงจริงๆ
บ้านเชฟเลย
เชฟป๋อม
เฮ้ย
กระทะร้อนนะ
เหมือนกับตอนแรกปะเนี่ย
เชฟป๋อมช่วยเชฟแบบอย่างฟาสฟาสเจ็ดฟาสเจ็ด
แค่แล้วแล้ว
นะ
ไอ้นุก ไอ้นุกไอ้เฮียลงก็ไม่ปิดประตู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาบุกบ้านเพื่อน เชฟอะไรนะ
เชฟเชฟอะไรนะ เชฟ
ป๋อม
เชฟป๋อมรายการจากรายการไหน
กระทะร้อน
อ่าวันนี้
คู่แข่งอะไรคะ
คู่แข่งกระทะเหล็ก วันนี้เรามีวัตถุดิบมาให้เราจะให้เชฟทำสามเมนูครับในวัตถุดิบที่เราเตรียมเอาไว้ คือในเนี้ยต้องใช้ให้หมดอะไรบ้าง
อันนี้มีมะเขือพวงนะมีมาม่าอันนี้เขาเรียกอะไรพริกหยวกเหรอ
อ่า
ก็มะม่วงสุกแล้วก็แก้วมังกรนะคะแล้วก็พริกขี้หนู
อ่า
ถ้าหลักๆนี่อาหารตัวนี้เป็นไก่
ครับผมไก่ ไก่อะไรวะ
ไก่อะไรอ่ะ ปีกไก่
น่องติดสะโพกไก่
รู้ได้ไงอ่ะ
อ๋ออ่าน ไป
ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปเตรียมของแล้วก็ทำกันเลย
ไม่ดูหน้าเชฟเลยเหรอวะเชฟเดี๋ยวเชิญเชฟหน่อย
อ้าว เออเรามาบ้านเพื่อนเดี๋ยวเชิญเชฟเข้ามาหน่อยนะครับผม ไอ้เหี้ยพลังเหลือ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะทำอะไรให้
อ่า
สองท่านนี้ทานกัน
อืม
แต่เชฟคนนี้
ต้องปิ้งอีกไหม
เขาอาชญานะเขากลัวสัตว์ที่มีปีก
อุ้ยพึ่งกันดิพึ่งพึ่งกันดิ
อุ้ยไม่ใช่
เอ้ยไก่
ไก่อุ้ยอีบิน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 ได้
เป็ด
อืมบินสูงหน่อยดิ
โอเคไปทำอะไร เด็ดพริกให้หน่อยดิ
เดี๋ยวพริกให้หน่อยเลย
เด็ดอยู่เด็ดอยู่
ต้องใช้ให้หมดใช่ปะ
เด็ดอยู่หมายถึงพริกใช่ไหม ไม่บอกอะกูเด็ดอยู่ นี่เริ่มกำลังเริ่มจุดเตาแก๊สนะคะเสียงดังแจ๊ะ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 
เตาอ่ะ
อันนี้เริ่มทำอะไรก่อนคะเมนูแรก
ทำพริกทอดนะคะแล้วก็ มะเขือ พวงทอด กินเผ็ดใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยแล้วไอ้มะเขือนี่มันต้องแกะปะวะ
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะขี้เกียจแกะ ทอดไม่ทั้งพวงเลย
มันแดกได้วะ
ก็เวลากินก็เด็ดเอามันกินได้ ก็ต้องใช้สมาธิในการทำ น้ำตาล
เออใส่ใส่อีกใส่อีกชอบกินหวาน
ชอบกินหวานชอบกินเผ็ด อันนี้ช่างมันเราไม่ใส่ มันต้องฉุนแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันสภาพเลย
อันนี้ต้มไก่ทำ มีมีสปอนเซอร์ยัง
ยังสปอนเซอร์ยังไม่เข้า ตอนนี้สปอนเซอร์ใครตัวไหนจะเข้าเข้าได้เลยนะคะรออยู่ค่ะ
กูสงสารมึงจริงๆ
ชาติลองก่อน เอาทางก้าน
มันจะแตกปะวะ
ไม่หรอก
หมวกกันน็อกใครอ่ะ
น่าจะของมึงอะไรจากบ้านมึงอะ
ไม่เอา เอาไม่เอา
ไอ้สัตว์
ไหนวะ เป็นห่วงเพื่อนแหละ
เปิดหน้าเปิดหน้า
เฮ้ย เฮ้ยเชฟเราจะทำอะไรกับเชฟก็ได้ ไอ้หอยเหรอนอนดีกว่า
เชฟ
อุ้ยมันกระเด็นอีกแล้วอ่ะ
เบาไฟไหม อ๋อกันกระเด็น
เหี้ย
อร่อย
ไม่เอามันร้อน
เดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวค่อยถอดเดี๋ยวค่อยถอดใส่ไปก่อน
ใส่แขนด้วยใส่แขนด้วย ใส่แขนด้วย แล้วใส่แขนเอาแขนมา
กูว่าไฟไหม้
ทำอะไรไม่ได้
หมอหมอน้องหมอน้องหน่อย
เฮ้ยน่ากินอยู่นะแต่กูไม่กินนะ
ไม่ได้มึงเป็นเชฟมึงต้องกิน
มันไม่เหมือนแล้วเมื่อกี้แป้งมันน้อย
ไม่มันเป็นร้านส้มตำ
ร้านอาหารตึก
แล้วมึงไม่ได้เข้าด้วยเหรอ
ไม่ได้เข้า
ไม่ไหวอ่ะไม่คบแล้วคนอ้วนอ่ะไม่ได้
เนี่ยผอมตายเลยไอ้เหี้ย ผอมตายห่าเลยมึงอะ เมื่อก่อนใส่ชุดไซส์อะไรนะ S ไซส์ S ไอ้เหี้ยมายืนซิปแตก ที่ร้าน
ตอนนั้นมันเป็นจุดข้างหน้า มันเป็นซิปกระดูกงูอะ
เออซิปแตกเปลี่ยนเป็นซิปข้างก็แตก
แตกแตก
ไม่รู้ดูนี่นี่ นักเลงเว้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะ
โยกมานี่ดิ
เดี๋ยวกูไปตะโกนบอก
เป็นงานไทย
ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยเช็ดออก
ไม่เอา
เร็วๆเดี๋ยวค่อยเช็ดออก
ไม่เอาวันนั้นก็พอ เฮ้ยเอาไม่ออก
เอา
มันจะขาด
ไม่ต้องถอดให้มัน
เออนั่งนั่งนั่งรอกินข้าว
ไปขอขอไปขอให้คนอื่นถอดให้หน่อย
ไม่เอา เอา
เออเดินบอกคนอื่นถอดให้หน่อย
เอา แป๊บนึงไอ้เหี้ยมันเจ็บ เอาออกให้หน่อย
ไอ้สัส
แม้เอาออกนี่มันเจ็บ
กูจะไลฟ์สด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวชุดเขาขาด
อ๋อไอ้เหี้ย
ไม่ร่วงหรอก
ไปอีกดิ
เชิญเชิญนั่ง ว่าอะไร
ไหนอะ โจกินให้มันครบครบรสเลยดิ
อืม อืม โคตรเปรี้ยวเลย มะนาวทั้งขวดเลยปะเนี่ยเชฟ ไอ้เหี้ยแล้วบอกเชฟกระทะร้อน
นี่มันกระทะเย็นไง
อืม เหี้ยรสเพี้ยน
พริกมันไม่เผ็ดอ่ะ
เป็นพริกไอ้นี่อะพริกจินดา
กินดิ
กูกินไปหลายเม็ดแล้ว อ่ะมึงลองดูเชฟ
เดี๋ยวกูกินแต่ นี่ละกันพริก แต่กูกินพริกเองนะไม่เป็นไร
พอปะพอปะ
เรียกมันไม่ได้ว่ะเอากูจีกู
อ๋อ
ดึงดิมึงดึงดิ
กูนี่กูดึงไว้กูจิ
มึงดึงดิมึงดึงดิ
อ่ะกูช่วยดึงมา
เฮ้ยระวังมันปืดทีเดียวเป็นเรื่องเอาช้อนดีกว่ากูว่าช้อนตักไอ้นี่ดีกว่าฉีกดีกว่า
ไอ้สัส เออ
วันนี้ส่วนผสมมีอะไรมั่งอ่ะ
พริก อ่าวัตถุดิบหลักคือพริก พริก
พริกไก่มะม่วง
มาม่า
เราต้องกินเฮ้ย
มาม่า มะม่วงที่ไหนอะพริกหวาน
มึงเราซื้อมาครบ
มีมะม่วงไม่ใช่เหรอ
ไม่กินให้ครบวะอีโจ้ เราจะมาลองทำอาหารฝีมือเชฟหมวยนะคะ
อาหารแบบชาววัง
เชฟที่ไม่เหมือนใครๆเชฟที่กลัวสัตว์ปีกมากที่สุด
เปล่าไม่มีต่อ เดี๋ยว on air ไม่ได้
อ๋อแน่ไม่ได้
ทำไมอ่ะติดลิขสิทธิ์เหรอ
ผิดก็สิ
ทำไมมึงจะได้แดกกันทีไหมเนี่ยม้วนอยู่นั่นอะชิบหาย
กินเลยไม่เป็นไรหรอก
ตบมันเหรอ
อืม เฮีย
เหี้ยสกปรก
มันย้อนแสง พริกด้วยแดกอย่างอื่นได้แต่ว่าต้องแดกพริกหนึ่งคำพริกหนึ่งเม็ด
ขอหนึ่งหนึ่งคำแบบครบเซตอะหนึ่งคำแบบครบเซตอะอันนี้เป็น
ยำมาม่าไก่แซ่บ
อาหารเชฟป๋อม
ป๋อม
อาหารเชฟป๋อม เชฟป๋อมทำเมนูแม่มาเพื่อให้ต้องกินหมดทุกอย่างในหนึ่งคำ
ใช่
แต่เชฟกูยังไม่ว่างตอนเนี้ย
เชฟไม่อยู่
โอ้โหทุเรศ
น่ารัก
อ่ะ
เอ้ยหนึ่งคำ
เฮ้ยทำไมพริกมึงเยอะยังวะพริกมึงใหญ่ยังวะ พริกมึงชิ้นเบ้อเร่อเลย
โถกลัวอะไรวะ แค่พริก
เอ้ยมึงอย่าเลือกดีหยิบอันไหนอันนั้นเลย หนึ่งคำพริกหนึ่งเม็ด
กะแค่กินแค่พริก
ไม่ใช่พริกดิแบบทุกอย่างเลยอะ
ก็นี่ไง
มาม่ามึงยังไม่ได้มาม่าที่
ยังไม่ครบเลยมึงมึงขาดมาม่ามึงยังขาดอีกเรื่อง
อยู่อ่ะ
นี่เดี๋ยวกูดึงขึ้นมา
เลย อ๋อ โอเคโอเคได้ได้
ไม่มึงยังไม่มีมะม่วงเลยเฮียมะม่วง
<laughs> อันนี้ขาดมะม่วงบอก
พอแล้ว พอแล้ว
ไม่โต๊ะมันสะอาดอยู่กินได้อ่ะ กินครับ
หนึ่งคำให้
พริกหนึ่งเม็ด
เชฟป๋อม
นี่มึงแดกเยอะไปอ่ะไอ้เหี้ย มึงแดกมาม่าเยอะอะ
แดกก็แดกก็หิว อันนี้หิว
นับนับ
ไม่ยอมด้วยไม่แดกด้วยปืน
อร่อย
อร่อย
อร่อย